สวัสดีครับมาดูคู่มวยพร้อมฟอร์มหลังศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2556 นะครับ ถ่ายทอดสดตรงจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาครนะครับเวลา 12:15 น.นะครับ มาดูคู่ที่1นะครับของการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการพบกันระหว่างล้ำเลิศศิษย์สรพิษนะครับจะพบกับทางด้านดาราเอกเกียรติกำธรนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดนะครับ125 ปอนด์นะครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับล้ำเลิศศิษย์สรพิษนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยม IQ มวยนี่ดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับดักเตะดักต่อยดักแทงคล่องนะครับมาดูที่3ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนชนะเพชร91 ลุ่งโลดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2556 ที่เวทีมวยราชดำเนินชนะคะแนนเพชรใหม่สิทธิ์เจดาเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2556 ที่สนามมวยราชดำเนินครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 พันพยัคฆ์สิทธิ์จาติกเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2556 ที่สนามมวยราชดำเนินครับมาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านดาราเอกเกียรติกำธรนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเก๋าเก่าเกมนะครับชื่อชั้นการผ่านมวยนี่ถือว่าเหนือกว่าคู่ชกนะครับเหลี่ยมมวยอาวุธมวย IQ สมองมวยนี่ถือว่าดีกว่านะครับอาวุธนี่ดักเตะดักต่อยหนักหน่วงรุนแรงนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนจตุจักรศักดิ์หอมสินเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2556 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนดาวเด่นลูกเมืองเพชรเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2556 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาดูคู่ที่2นะครับของการถ่ายทอดสดนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนะครับดาวตรังศักดิ์นิรันดร์รัตน์นะครับจะพบกับทางด้านเขาวงกตปรพรหมินนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 131 ปอนด์นะครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดาวตรังศักดิ์นิรันดร์รัตน์นะครับเป็นมวยเข่านะครับขวางหน้าดันแทงนะครับปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ มีลูกฮึดลูกสู้ลูกบู๊ตลอดนะครับมาดูที่3ฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนชาติชายเกียรติยงยุทธเมื่อวันที่2 สิงหาคม 2556 ที่จังหวัดสงขลาชนะคะแนนณัฐพลเกียรติอาวรเมื่อวันที่31 สิงหาคม 2556 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนหานนาทีเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2556 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาดูที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นเขาวงกตปรพรหมินนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับดักเตะดักต่อยนะครับดักแทงฝีมือมวยนี่ IQ มวยนี่ถือว่าใช้ได้นะครับแต่การยืนระยะปลายๆนี่ไม่น่าจะดีนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 นะครับหานาทีเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2556 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนั้นเป็นมวยมาเสริมแทนนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับขวัญเอกสอสุภาพนะครับเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2556 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาดูคู่ที่3นะครับของการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ คู่นี้นะครับจะเป็นมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ 24 นะครับสาย B นัดที่2นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนะครับทางด้านยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมนะครับจะพบกับทางด้านทะเลทองสอธนาเพชรครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 159 ปอนด์ครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมนะครับจอมเข่าทะเลเดือดนะครับฉายามาดูที่3ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนแสนสำราญสอนรงชัยเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2556 ที่จังหวัดอุดรราชธานีแพ้คะแนนชิเม่คูบิบารีนะครับเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2556 ที่ฝรั่งเศส ครั้งสุดท้ายนะครับชนะคะแนนชนะจน PK แสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2556 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาดูที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทะเลทองสอธนาเพชรนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเตะต่อยคล่องนะครับวงในมีไล่แขนขวางหน้าดันแทงนะครับปั้มตีเด้งตีนะครับบูสู้ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมาดูที่3ฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนพงศักดิ์เล็กศิษย์หมอลำบัดเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2556 ที่จังหวัดสุรินทร์แพ้คะแนนแซมสันสอสมพงษ์เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2556 ที่จังหวัดนครราชสีมาครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนอนันตเดชเพชรสุภาพันธ์เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2556 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาดูทางด้านคู่ที่ 4 นะครับของการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างไข่หวานเล็กตอหลัก2นะครับจะพบกับทางด้านดาวเด่นลูกเมืองเพชรนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 134 ปอนด์นะครับมาดูกันที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับไข่หวานเล็กตอหลัก2นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องนะครับซ้ายจัดจ้านนะครับ ดักเตะดักต่อยนะครับขวางหน้าค้ำแทงนะครับหนักหน่วงรุนแรงนะครับการยืนระยะปลายๆนี่ดูว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับมาดูที่3ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนแสงเทียนน้อยสอสมพงษ์เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2556 ที่จังหวัดกำแพงเพชรแพ้คะแนนแสงทองเล็กธนสุระนครเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2556 ที่สนามมวยราชดำเนินครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับทองแท่งเมืองศรีมาเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2556 ที่จังหวัดลพบุรีครับมาดูที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นดาวเด่นลูกเมืองเพชรนะครับเป็นมวยเข่าขวางหน้าดันแทงนะครับวงในมีไล่แขนนะครับปั้มตีเด้งตีนะครับขวางหน้าดันแทงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ทรหดนะครับมาดูที่3ฟอร์มหลังนะครับมีชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่3เพชรเอกลูกบก เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2556 ที่จังหวัดนครราชสีมาชนะคะแนนเทวราชผุยตาหนูแดงเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2556 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับดาราเอกเกียรติกำธรเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2556 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ท่านสามารถหาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของมวยไทยทีเด็ดนะครับ เข้าไปที่ Google ก็พิมพ์คำว่ามวยไทยทีเด็ดเสร็จแล้วก็ search เข้าไปดูนะครับท่านจะพบหน้าเพจมวยไทยทีเด็ด ในเว็บไซต์ของมวยไทยทีเด็ดจะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคู่มวยครับไม่ว่าจะเป็นคู่มวยที่มีการปรับเปลี่ยนล่าสุดหรือราคาเรทไหลต่อไหลรองนะครับราคาแทงออนไลน์นะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับมวยรวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆครับรวมเอาไว้ในมวยไทยทีเด็ดนะครับท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ มวยไทยทีเด็ดนะครับเราเน้นมวยมาสู้รู้วงในเล่นมวยแพ้ให้ได้ตังค์ครับโทรศัพท์ 0837317500 ขอบคุณครับ